13.6-26 โอตานิรุ่น F35 เข้าเพิ่มอีก1คู่นะคะ คู่นี้สภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ปะไม่รั่วเลย เนื้อยางดีด้วยนะคะ เนื้อยางยังสดอยู่เลยนะรหัสสินค้า 662 นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจแจ้งรหัสตัวนี้มาหาน้ำตาลได้เลย พี่ๆอยู่กันที่ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอวังขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็สำหรับคู่นี้622เอ้ย662 นะคะ 13.6-26 นะ สภาพดีพร้อมใช้งานไม่ปะไม่รั่วเลยยางเปอร์เซ็นต์มือ2นะคะ พร้อมใช้งานนะ ยี่ห้อโอตานินะคะสำหรับคู่นี้เนื้อยางยังสดยังดีอยู่เลยนะคะ ขอปล่อยที่คู่ละ 6,800 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มแล้ว พี่ๆท่านไหนที่จะมารับเองกันที่หน้าร้านน้ำตาลก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปเนาะสนใจยังไงก็ติดต่อหาน้ำตาลได้เลยนะคะ 061-916-9691 นะคะ คู่นี้ 662 นะคะ ราคาขอปล่อยที่คู่ละ 6,800 บาทเท่านั้น ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยสนใจโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ